อ่ะ make the sentence make the sentence แต่งประโยคค่ะอ่าเอาสมุดขึ้นมาเอาดู ข้อนี้ยังไม่ทำนะคะลูกตอบพร้อมกันก่อน อ่าคุณครูให้มาตัวที่หนึ่งคำว่าอะไรคะ bird ตัวที่สองคำว่า flying เอาคำสองคำนี้มาแต่งให้เป็นประโยคจะแต่งได้ว่าดูนะ อ่ะใครคิดว่าจะแต่งได้ว่าไง อ่ะแต่งว่าไง no ให้มีสองคำอยู่ในประโยคเดียวกัน อ้าวเยี่ยม a bird is flying ให้แทนให้กับ กรลักษ์ด้วยอ่า จะแต่งได้ว่า a bird is flying อ้าวพร้อมกันค่ะลูก a bird is อ่าตอนนี้ข้อนี้เอาจริง เวลาข้อนี้ยังไม่เอาลูกเดี๋ยวข้อต่อไปให้โจทย์คำศัพท์ก่อนแล้วก็แต่งประโยคเลยเพราะฉะนั้นจะเป็นขีดบรรทัด สองบรรทัดแบบนี้นะคะ อ่ะข้อที่หนึ่งให้คำว่า cat กับคำว่า sleeping no เขียนเลยค่ะ เขียนคำว่า cat กับ sleeping ลงไปก่อนแล้วก็แต่งประโยคค่ะเป็นข้อที่หนึ่งอ่า เสร็จแล้วเอามาส่ง ถ้าทีมไหนมาส่งก่อนเป็นคนแรกของทีมนั้นแล้วถูกต้องสวยงามจะให้ติดตารางบิงโก ถ้าเขียนไม่สวยไม่เอา เขียนเสร็จแล้วต้องอ่านได้ด้วย วันนี้มีเงื่อนไขเยอะมากเลย เสร็จแล้วเอามาเลยค่ะ แต่งประโยคด้วยนะคะรอบสองคำนี้เสร็จแต่งประโยคด้วย งงงงลองดูซิอ้าวดูดูเมื่อกี้สิ อ่าเมื่อกี้ให้คำว่า bird กับ flying แต่งประโยคได้ว่า a bird is flying ตอนนี้ข้อนี้ให้คำว่า cat กับคำว่า sleeping แต่งประโยคจะได้ว่าอย่างไร ดูซิใครจะได้ อ่า หาอีกสองตัวเติมเองอ่ะดูดูใหม่ดูใหม่ ดูใหม่ ให้ bird มากับ flying แต่งว่า a bird is flying a bird is flying เติมคำว่า a กับเติมคำว่า is เอง a bird is flying ตอนนี้ ให้คำว่า cat กับ sleeping จะเติมได้ว่าอย่างจะแต่งได้ว่าอย่างไร เอามาเลยค่ะ อ่าเพื่อนแต่งได้ว่าอะไรเอ่ยกรลักษณ์ กรลักษณ์แต่งว่า
A cat is sleeping.
อ่า a cat is sleeping แค่นี้เอง ง่ายไหมง่ายอ่ากรลักษณ์ได้ติดตารางบิงโกเอาไว้เลยค่ะอ่า เสร็จหรือยังเอ่ย อ่าง่ายมากใช่ไหม อย่าช้าอยู่นะ ข้อที่สองอ่ะคุณครูเฉลยให้ก่อน A cat is sleeping. A cat is sleeping นะต่อไปข้อที่สอง ให้มาคำว่า คำว่า dog กับ อะไรเอ่ย sleeping แต่งประโยคค่ะ บอกว่าง่ายมากเลยเหรอ เติม S เติมอะไรช่างเถอะให้ ให้รางวัล อ่ามีคนเสร็จแล้วดูสิ ตัวนี้ตัว D ตัวนี้ตัว B no ดูดีๆว่า dog เนี่ยตัว D หรือตัว O อ่าเพื่อนมาแล้ว อ่ะอะไรเอ่ย A dog is sleeping อ่า A dog is
Sleeping.
sleeping โอเคถูกไหมเอ่ยถูกต้องนะคะแต่ตัว A ใหญ่ไปนิดนึงนะคะต้องไปแก้ตัว A นิดนึงนะคะอ่าละไปดูที่สไลด์คุณครูเลย อ้าวได้ติดตารางบิงโกลูก อ่าดูที่สไลด์คุณครูเลยค่ะ เอาละ เสร็จหรือยังเอ่ย ใครช้าอยู่ไม่ได้นะ อ้าวข้อต่อไปเลยค่ะ อ้าวให้คำว่าอะไร cat กับคำว่า อะไรเอ่ย running อ่า cat กับ running จะแต่งประโยคได้อย่างไรเอ่ย ใครได้ข้อไหนก็ข้อนั้นนะลูกไม่ต้องไปเว้นเอาไว้ถ้าเว้นไว้เนี่ยจะไม่ได้คะแนนเพราะฉะนั้นทำให้เสร็จไปเป็นข้อๆหนูทันข้อไหนหนูเอาแค่นั้นบางคนอาจจะได้ข้อเดียวบางคนเขาทำไมคะเขาเขียนไวเขาอาจจะได้สามข้อก็ได้ นะคะแต่ถ้าเว้นไว้ไว้เว้นว่างไว้ไม่ได้คะแนน ต้องทำให้เสร็จเป็นข้อๆไป อ่าข้อไหนไม่ทันผ่านไปเลยค่ะ ให้คำว่า cat กับ running จบประโยคใส่จุด
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
เขาเสร็จก่อนเขาเสร็จ อ่าค่ะ ของฤชาวัฒน์ได้ว่าไงลูกอ่าอะไรลูก
A cat
is
is
running
running.
again please
A cat is running.
อ่า a cat is running แมวกำลังอะไร
แมวกำลังนอน
running นอนเหรอ running อะ วิ่งวิ่งอ่า the cat is running แมวกำลังวิ่งอยู่ค่ะอ้าวอ่านพร้อมกันลูก A cat is running อ่า ต่อไป เสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จหรือยังเอ่ย อ่าถ้ายังไปดูที่สไลด์ก่อนค่ะ A cat is running เอาละ เอาข้อต่อไปหรือยัง อ่าถ้าข้อต่อไป อ่ายังไม่เสร็จ เออทำไมฤชาฤชาวัดเสร็จละไวอ่ะ เห็นไหม แสดงว่าเขาทำไมเขาเขียนไว สังเกตได้หรือยังเนี่ยว่าเติมตรงไหนกับตัวไหนเนี่ย เพิ่มอะไรเข้าไปไหนบอกเวลา หลักในการทำให้คุณครูดูหน่อยสิ เติมอะไรเข้าไปข้างหน้า อ่าอ่าแล้วก็หลังหลังหลังแค่ที่ให้มาเติมอะไร แค่นั้นเองจบ จบ ง่าย A cat is running อ่ะต่อไหม อ่าไปต่อเอาข้อนี้ ให้คำว่าอะไรอีกแล้ว dog กับคำว่าอะไรเอ่ย running อ่าดูซิแต่งได้ว่ายังไงเอ่ย คุณครูพยายามให้คำซ้ำๆกันหนูจะได้พูดได้แล้วก็แต่งได้ เห็นไหมคำว่า dog cat มาหลายข้อแล้วจะให้เขียนให้ได้แล้วก็อ่านให้ได้ ให้คำว่า dog กับ running สุนัขกำลังอะไร วิ่งอยู่ อ่าทีม A นะทีม B เขาได้ไปสอง สองข้อแล้วถ้าทีม B เสร็จข้อนี้นะทีม B จะได้เป็น the winner
ไปเลยส่งมาด้านนี้เลย
อ่า
อะไรอะเนี่ย
อ้าว ได้ว่ายังไงเอ่ยกรลักษณ์
A dog is running.
running
Running.
นิ่ง
Running.
เอาใหม่อีกครั้งนึงค่ะลูก
A dog is running.
อ่า a dog is running โอเคค่ะได้ติดในตารางบิงโกค่ะ เอาละไปดูที่สไลด์เลยค่ะ อ่า a dog is running ข้อที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย โอ้โหเก่งมากเลยได้ข้อที่สี่แล้วเอาอีกข้อหนึ่งไหม เอาอีกข้อหนึ่งไหม เอาค่ะ อ่ะให้เวลา หนึ่งนาทีของข้อนี้อ่าให้อีกหนึ่งนาทีก่อน ใครได้สองข้อก็เอาสองข้อนะลูกไม่ต้องกังวลใจว่าโอ้ยหนูยังไม่ได้สักข้อเดียวหมดชั่วโมงหนึ่งหมดหมดชั่วโมงนี้ได้หนึ่งข้อก็เก่ง นะคะใครเขาจะได้ห้าข้อสี่ข้อก็ช่างเขาเราทำเราได้ข้อหนึ่งก็เอาข้อหนึ่งแต่อย่าไปลอกเพื่อน ถ้าคิดเองข้อหนึ่งก็เก่งแต่ถ้าไปลอกเพื่อนสิบข้อสิบก็ไม่เก่ง นะคะถ้าทำเองได้ข้อเดียวคุณครูถือว่าเก่งแล้ว อ่า แต่ถ้าไปลอกเพื่อน ได้มาสิบข้อก็ไม่น่าภาคภูมิใจ คิดเองค่ะ อ้าวข้อต่อไป ให้มาคำว่า again please please กับคำว่า swimming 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 คืออะไรคะ ว่ายน้ำอ้าวปลามันกำลังทำอะไร ว่ายน้ำอยู่ ต้องเขียนให้สวยด้วยนะ ทีมไหนจะได้เป็น The Winner หนูได้แต่งประโยชน์ได้ว่าไงลูกอ่านสิ A fish is
Fish is
swimming
swimming.
เอาใหม่ค่ะอีกครั้งหนึ่งค่ะ
A fish
A fish is
is swimming.
อ่า A fish is swimming Yes เอาเนาะ เย่ได้ติดตารางบิงโกค่ะ อ่านดูค่ะ อ่ารอบนี้ทีม A ได้เป็น The Winner บ้าง อีกรอบหนึ่งเหรอ อีกรอบหนึ่งก็จะเขียนเยอะนะ อ่าได้เลยโอเคค่ะได้เลยก็ได้เลยค่ะ อ่าเขาบอกว่าขออีกหนึ่งรอบ ข้อเท่าไหร่แล้วเนี่ย เอา อ่าดูที่สไลด์เลยค่ะ อ้าวได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแข่งกันอ่า เขียนต้องหลายข้อแล้วไม่เมื่อยเขียนเลย โอ้โห เก่งจริงๆอ้าวข้อนี้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเอาข้อนี้ค่ะ ให้มาคำว่า cow กับ eating อ่า cow กับ eating วัวกำลังทำอะไรคะลูก กินอาหารนะคะ เว้นช่องไฟด้วยนะลูก อย่าไปเขียนติดกันเป็นพืชเลยไม่เอา แยกไม่ได้ เว้นแต่ละคำแต่ละคำให้มันห่างกัน เขียนให้สวยด้วยตั้งใจให้ดีเลย อ่า มาเลยค่ะ อ่า อ่ะดูของคนนี้ก่อน เว้นช่องไฟน้อยไปไหมดูของเพื่อนสิ น้อยไปไหมลูก ดูนะ เดี๋ยวดูช่องไฟของเพื่อนนะ เว้นไปน้อยเกินไป อ่าดูนะ เห็นไหมลูก หนูจะเขียนติดกันไปมากเลย เห็นไหมลูก คำว่าอะไรคะ เห็นไหมเนี่ย อีก็ติดกับคำว่าคาว อันนี้ก็ไอ้นี่ ถ้าหนูเขียนห่างนิดนึง สมมตินะอ่ะสมมติครูเขียนนะ แล้วเราจะมาดูว่าทำไมคะลูก มันจะอ่านง่ายขึ้น เห็นไหมคะ eat เราก็เว้นมา eating เห็นไหมลูก อ่านง่ายขึ้นไหม อ่านง่ายขึ้นไหม ง่ายขึ้นแค่เราเว้นช่องเนี่ยให้มันทำไมกัน ให้มันพอดีกัน อันนี้ติดไป แต่ว่าเอาให้นะคะ อีกทีมหนึ่งอ่ะอีกทีมหนึ่ง อ่าอีกทีมหนึ่งเขาเว้นช่องไฟได้สวยงามมากเลย เห็นไหมคะ โอเคอ่ะเพราะฉะนั้นให้ติดตารางบิงโกทั้งสองทีมเลยค่ะ
เนี่ยก็ได้เนี่ยเฮ้ยติดตรงกลาง ของใครนะ ของไอ้นี่
เอาละ มาดูที่สไลด์เลยค่ะ อ่านพร้อมกันค่ะอ่าอะไรเอ่ย A cow is eating A cow is eating อ้าว อีกหนึ่งข้อไหม อ่า อ่า ให้คำว่า frog กับคำว่า jumping กลุ่มไหนเสร็จข้อนี้แล้วอ่านได้จะให้ติดตารางบิงโกสองตัวเลย อ่า อีทไปไหน No. ตัว G แล้วลูกตัว G ของหนูเนี่ยนะ ตัว G ของหนูเนี่ยต้องลงมาอีกนิดนึง ขอยืมมือสอนิดนึงลูก ตัว G มาติดตรงนี้เลยอ่า
อะไร ไม่ทันจริง
อ่าได้มาแต่งได้ว่าไงลูก The frog is jumping เอาอีกครั้งนะคะ
A
A frog
A frog
frog is
is jumping.
jumping อ่ากบกำลัง
กระโดด
กระโดดอยู่นะคะ กบกำลังกระโดดอยู่ อ้าว ให้ติดตารางบิงโกสองสองตัวเลย ทีม A ทีม A มองอย่าง เอ๊ะ มันหมดเวลาแล้ว ถ้าเอาอีกข้อหนึ่งเดี๋ยวก็เยอะเกินไปอ่าเพราะฉะนั้น ทีม A ได้เป็นเดอะ การบ้านวันนี้ฝากการบ้านวันนี้คือให้ไปอ่าน ไปอ่านที่ทำมานั่นแหละ ใครได้กี่ข้อก็อ่านเท่านั้นข้อ ใครได้หกข้อก็อ่านหกข้อ อ่าใครได้ห้าข้อก็อ่านมาห้าข้อ ใครได้สองข้อก็อ่านสองข้อ ใครได้หนึ่งข้อก็อ่านหนึ่งข้อ โอเคไหมคะ อ่า วันนี้ก็ทำไมดูเวลาแล้วทำอัพสั่งเป็นการบ้านนะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะเรียกสอบ สอบอ่านด้วย โอเคค่ะ วันนี้ทำอัพก็คงต้องกล่าวคำว่า
Goodbye.
Goodbye ค่ะ Thank you.